อันนี้น้องหลังจากที่ว่าพากันไปกินข้าวมาแล้วแล้วก็พากันมาแวฮานคาเฟ่แถวใกล้กลบ้านนี่แหละมาเวแป๊บหนึ่งแล้วกับน้องเพร่ะนเราไปได้เดินพอมันค่ำแล้วนะประมาณเก้าหมูประมาณเก้ามื่นยัง่แหละพากันมา,า,นาฮอนฮานนี่บบน,ะน,บบน,นะ,ะ,ะก,นพกนนนนะ็พอดีนางเข้ามาก่อนเพราะว่าคอยไปซ่อมบอลจอดรถอยู่แล้วนางกระสังให้เรียบร้อยทางมืดก็หมดประมาณเจ็ดห้าสิบเจ็ดพันรูเปียเป็นเงินก็บกับประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบพันกิบของบนิเ้ใหญ่คือกัดพอวาเลนกันประมาณเท่าไรส่วนนี้และนี่ก็คือหน้าตาน้ําที่นางสั่งให้เนาะกับแซบอยู่แต่ว่าสู่ฮานคาเฟ่พื่อคอยบได้ดอกฮ่าฮ่าออโยกซื้อแซบคือกันั่แหละมากับนางเมาโมยกันน้อยหนึ่งเนาะตามภาษาโบได้เจอกันดนน่าจะเป็นเดือดละมั้งโบได้เจอกันเพราะว่านางไปเหยียกอยู่ต่างแข่งแล้วก็ต่างเมืองเนาะแล้วก็เสาร์อาทิตย์นายจะค่อยกลับมามาลัางบางทีก็บโบได้เจอกันเพราะว่าคอยกับคาเวียรแล้วก็คาเวียร มานางล้มกันแบบนึงนี่แหละกินน้ำหมดแลกก็พากันกลับในกำลังสิกลับแล้วานางกเวโยกยัง้งไปนำทางเพรามา่เจอกันดนตอนอันตอนมาหันเมน็นนางไปหาอยู่เึงอานแลกกับมาพร้อมกันอันนี้ก็คือกลับแลกก็จะไปทรงนางก่อนเขาก็จะคอยมเมือเฮือนเท่านี้แหละทุกคนบา,บาย